ห่วยคือมีเสียงดิ้นว่าแม่นหรอพี่น้อง นี่พี่น้องมาเนี่ย จะเป็นดึงหวานครับพี่น้องหลังนี้เบิ่งเบ็ดครับพี่น้อง ช่วงนี้ว่าเป็นปลาไหลครับละ แม่นวะต้องไปไหนเลย ผมเบิ่งเบ็ดกันหน่อยมันหลอนคือมันมีปลา สวัสดีครับพี่น้อง มือนี้คนนอนเว้นสิพามาใส่เบ็ดครับพอดีได้มาบ้านมาซองก็เลยสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ด เบ็ดเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะที่พ่อเฮ็ดไว้ ครับมือนี้เฮามีเงียพิเศษส่วนพิเศษ มีเงียส่วนพิเศษครับ นี่ครับเงียเฮา เป็นเงียปลาหมึกครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาหมึกแห้งสูตรนี้สูตรเด็ด ขันมีปลาบ่รอดจักตัว มาเบิ่งพี่น้องว่าสิใส่แบบใดนี่ครับ หั่นหั่นหั่นให้มันประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเวลาปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึกแห้งมันถึงน้ำอ่ะ มันสีขยายไปนะมันสีมันสีใหญ่ ครับ ปลาเฮามามามาใส่กันครับ ปลาเริ่มใส่กันนะครับ ใส่หน้าเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เบ็ดอยู่นี่ประมาณ เก้าสามสิบหลังพี่น้อง เดี๋ยวเอานี้มานี่ก่อนใส่หน้านี่เจ้าหน้าเจ้าของครับ ครับมามันรุ่นเบิ่งน้ำกันครับมาใส่น้ำเบ็ดน้ำกันพี่น้อง ครับ มาเบิ่งวิธีเสียบเหยื่อครับ เสียบเหยื่อเบ็ดไอ้เหยื่อปลาหมึกครับ เสียบเหยื่อกับพวกยากหรอกครับนี่ครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับนี่ เสียบให้มันประมาณนี้ครับนี่หมุนหมุนหมุนลงสิ ครับนี่ครับนี่ได้ยังสิครับ อ่ะใส่กันเลย หาหมอเอาหมอกัน ใส่กระจุเกือบจุดีแล้วครับเพื่อพวกปลาลงปลาไหลมากิน ครับอ่ะครั้งหนึ่งแล้ว ก็ ไปฝั่งนี้น้ำก็ได้เพราะว่า มันก็สิมีปลาน้ำกันเบิดล่ะคันมี ครับนี่ครับเสียบเงี้ยครับผมดีไซน์ให้เบิ้งกับมัน สีหาหลังเด้อเพราะว่ามันสีคำก่อนนะสีเปล่าใส่นะ เบ็ดเบ็ดมันยังไงพวด ใส่ลงไปเลยจูดินหมดแล้วครับ สองแล้ว โอ้ยพี่น้องปลาดินทางพี่น้องอันนี้ใส่อยู่แต่ว่าได้ยินปลาดินแล้ว โอเคครับพี่น้องใส่เบิ้งสำนีก่อนเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิคำก่อนสิเฝ้าใส่เบ็ด ไปหมือแรกยังมาอยากน้ำกันนะพี่น้อง ไป โอเคครับพี่น้องหลังจากที่เฮาใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับกะใส่ว่าเบิดดอกเพราะว่าเบ็ดมันหลายนะเหงื่อก็สิเบิดเก็บไว้ยามยังมือแรง ครับนี่หลังหลังหลังสุดท้ายครับนี่ครับนี่หลังหลังสุดท้ายใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับใส่ใส่ไปแถวนี่ละเดี๋ยวประมาณจัก สองทุ่มนะครับเนาะมายามไปน้ำกันครับ อ่าพี่น้องมาเนี่ยในเวลามายามเบ็ดกันแล้วไปครับมาเนี่ย โอ้ พี่น้องมาเนี่ย หลังแรกเข้าหมานไปหลังที่สองดิ หลังแรกบ่ร้อน มามา นี่ทำการปลดปลาดุก การปลดปลาดุกนี่มันสิวิธีฐานนี่ครับพี่น้อง เพราะว่า มันมียัง แต่สมัยไปก็พอตะกี้เพิ่นว่าให้ปลดจังซี่ ให้เอามือครับสองข้างนี่ เนี่ย เกี่ยวเข้าไปใน ในใน ในเงียงมัน นี่ครับมันมันสิมันสิปักเข้ามาเลยครับมันอยู่ในเงียงนี่ครับ นี่ครับ โอ้ยตายซะเนาะอย่าขังไว้ปนเด้ โอ้ยกินเลิกอยู่ตัวละ โอ้ยหลังแรก ซ้ำหลังแรกกันละ หลังที่สองใส่ตรงข้ามกัน เดี๋ยวบ่ได้ตัดซะบ่พี่น้อง โอ้ยกินจังสั้น ตายดินี่นี่สิ
ตัดได้เลย ตัดตัดรถ ไปปลดให้เหี้ย
พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว มือกูเด้อปักมือกูเด้อปลาดุกหน้านี่ โอเค
อ่าหนึ่งตัวครับ
ครับเรียบร้อย เดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ก่อนครับ โอ้ยหมันตัวนี้ไหม ของแท้ของแท้ นี่ครับมื้อนี้ ตอนมายามนี่ครับ เอาวัน นี่ครับตัดแต่มานี่ครับ ไม่ได้เฮ็ดเงี้ยปลาดุก เงี้ยยังก็แล้วแต่ครับไม่ได้ใส่ครับ เออ สุกดีบ่ โอ้ มันฟันอันนี้ นี่ครับ เน็บมันยังสิแล้วก็ เสียบผมสิครับเดี๋ยวมันสิขยายเองมัน ครับนี่ใส่หมองเก้านี่ละ ไปพี่น้องยามต่อ
Stop.
เอาพี่น้องหลังนี้คือเป็นนึ่งดึง แม่นบ่ล่ะ โอ้ย หลุด หลุดอีนี้พี่น้อง หลุดหลุดหลุดโอ้ยเสียดายเด้ โอ้ย เอาเลยพี่ไว้ เสียดายเด้หลุดอีนี้ครับตัวนี้ครับ โอ้ย เอาไหมเอาไหม อืม ไปพี่น้องไปต่อ มันจะได้ตัวเดียวพี่น้องในปลาดุกต้นหนึ่งหลังแรกกันละ อย่ามาฟังนี่กันนะ โอ้ย เนี่ยก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ หืมจะเป็นนึ่งดึงหวานครับพี่น้องหลังนี่ เมียงปลาคอ ถือปลาคอ อุ้ยตัวนี้เติบตัวพี่น้อง <laughs> ปลาคอตาย ปวดไม่ร้อยปวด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  โอ้ตัวนี้เติบวิ่งขันมาตายนี่เด็กแกงนี่นี่ โอ้ ครับ โอ้ เออ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเลยครับกินเกาเลยครับเงียงยังคือเกา <laughs> โอ้ยสองตัวละ โอเคโอเคพี่น้อง ยำต่อไป ใส่ระเบียดอยู่นี่ไปใส่ละ ไป แมงมันพี่น้อง บังเบ็ดครับพี่น้อง ช่วงนี้ว่าเป็นปลาไหลครับละ แม่นวะ ปลาไหลวะ เอาเลยเลยถือถือ ถือไว้ถือไว้ถือไว้ โอ้ยปลาไหล ปลาไหลบ่ตัวใหญ่ในแม่สิออมก็พอเถ่ามือนี่ แม่นไว้เลยเห็นเห็นยินบ่เมื่อกี้ ปลาไหลคืองู งูคือสิ ดึงวะ อันตายก็ตายข้ารถเด้อ แม่งพี่น้อง เออ เออเดี๋ยวล่ะ นับนับนับ เฮ้ยหน่อย
โอ้ที่บ่ ไปอยู่
แม่งจะมาขั้นเบ็ดบัน โอ
โอ้เสียดาย้
ขวดแม่งเอ้ย
ตัวใหญ่เลย
โอ้ เออโอ้ย แม่งพี่น้อง หลุดเสียดายครับแก ป๊าด หันมันปลาไหลนี่สบายเลยเนาะ ไม่เงย นี่ล่ะ มันน่าสิอยู่นะ
ดูน่ารักจัง
บ่อยู่มันบ่อยู่นี่ถือขั้นเบ็ดเลยนี่ มนคนมาแก่งเขาบอกว่า เขาสิไม่แก่งวะ มันนี่
โอ้เอียนนะ ผมว่ามันเอียนนะนะ
อืม มันคือที่ถอดปากไปได้วะ โอ้พี่น้อง น่าเสียดายวะ โอ้ย นั่นล่ะถุงเงี้ยไปเจ็บเงี้ยก่อนนะเจ็บเงี้ยไว้ห้ามัน อืม
โอ้เดี๋ยวเสียวอยู่ครับ
โอ้ยอร่อยแต่ตัวนี้นี่มันสิออมนี่เงินสองเอานะ
ผมว่ามันเอียนนี่
ปลาไหลเรื่องสีปลาไหลดึงแห้งปัน มันคือบ่อยู่ว่ะ ไป ทอดไปครับ ขยายพันธุ์ไป ไปพี่น้องยามต่อไป หลังนี้มีรุ่นโลพี่น้อง มีห้อยดึงแล้ว ดึงแล้วครับไอ้เลยจับจับกล้องไว้กันไหนเลย ผมเบิ่งเบ็ดกันไหนมันหลอนคือมันมีปลา โอ้ยหามเงยหลุด เห็นแล้วเบ็ดแล้วนี่นี่ โอ้ย ไม่เงย เนี่ยห้อยหลุดนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเพราะมันกินเงี้ยอยู่ครับมันหลุดไปครับ เงี้ยเก้านี่ละยังไม่เปียง เงี้ยมันกินแล้ว เอา พี่น้อง ไป ยามต่อ โอ้ มัน หลุดจากแล้วเอ้าพี่น้อง หลังนี่คือเองสิพี่น้อง ไอ้เลยเลย ถือกล้องไว้กันนะ มันอีหยังวะ มันก็ได้มันไม่หยังโอ้ยโอ้ยหลุดแล้ววะ เอ้ยยังบ่หลุดยังบ่หลุดบ่คอ โอ้โห โอ้ยตายห่ามึงเอ้ยมันใจเสาะใส่ปลาพวกนี้ <laughs> ติดปลาคอใจเสาะ โอ้มันปักนี่มันในรวยมันไงล่ะ นี่ล่ะ มันปักจริงๆมัน มันตายแล้วล่ะ เอ้านี่ล่ะถุงถุง โอ้ <laughs> ตายมาอยู่พี่น้องโอ้ สามตัวแล้วพี่น้องสามตัวแล้วไป เดี๋ยวจับไว้ เดี๋ยว เสียบเงี้ยกันพี่น้อง เออ นี่ครับพี่น้องนี่รอบกลางคืนครับ ได้ปลาสามตัวครับ ได้ปลาคอสองตัวกับปลาดุกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าได้อยู่นะครับเนาะถือว่าหมานอยู่ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ ติดตามมื้ออื่นเช้าครับ ไปถามมื้ออื่นเช้าน้ำกันสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องไป มาย่ำเบ็ดน้ำกันครับ ทำไมคือมีเสียงดิ้นว่าแม่นหรือพี่น้อง กบเพื่อปลาพี่น้อง เฮ้ยแม่นบ่ เฮ้ยแม่นแล้วพี่น้อง ปลาหยัง คอปลาคอ โอ้พี่น้อง ตัวแรกเลยครับพี่น้องตัวแรก เดี๋ยวผม ขอปลดก่อนเด้อครับมือนี้มาผู้เดียว ตอนซ้อมมาผู้เดียว โอ้ย นี่ครับ ได้ปนอยู่ครับได้ปนอยู่ ครับ ขอปลดก่อนนะครับเด้อ ก่อเขาเป็นสั่นละพี่น้อง มึงกันนะ ถือบ่ เออ เป็นแนวนี้เนาะบัดเนาะ มาขึ้นหลังนี้ผมก็มันบ่หลอนในมาขึ้นหลังนี้ก็บ่ได้มีการดึงหญ้าได้แหละครับเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ มีการดึงหญ้าเกิดขึ้นครับ ก็เขาก็ เป็นจังซี่ผมขอเบิ่งเบ็ดก่อนเด้อครับมันคือ เออเบ็ดเขาอยู่จังซี่ พี่น้อง เจอของแท้แล้วครับ แบบนี้ คือ คนมายามเอาป่าครับพี่น้อง โอ้ยเจอแบบนี้ไปเบิดกำลังใจเลยครับพี่น้องใส่ไปมันก็สิได้ยังไงน่ะคันคนมายามเอาครับ เบิ่งที่ละครับ โอ้ย บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวยำต่อไปครับเพื่อมัน เหลือไว้เฮา ไปพี่น้องยำหลังต่อไป มึงพี่น้องหลังนี่ เป็นสีดึงดึงพี่น้อง มันบอก มันแม่นป่าบ่คือหยังมาตอดเล่นอันนี้คือดึงยอกยอกยอกอยู่ โอ้ยเหี่ยยังคือเก่าครับพี่น้อง ไปมาเบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง มันมีห้อยดึงครับอย่างพี่น้องเบื้องครับเป็นบ่ครับ มันนี่ห้อยดึง เบิ่งกันได้ว่าจะมีป่าบ่ครับมันจะติดป่าบ่เดี๋ยวผม เบิ่งก่อนเด้อ โอเคครับพี่น้อง ถือปลาอยู่ครับถือปลาคอครับ เห็นไหมครับบหลุดเด้อครับนี่ <laughs> สิหลุดตอนนี้ละครับเดี๋ยวผมปลดปากก็ได้ครับเด้อ ตัวที่สองมานี่ครับตัวที่สองนี่ครับตัวที่สอง ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้ปลาคอสองตัวครับพี่น้อง โอ้ย ขันบ่มีคนมายามไปก้อนกับสิได้หลายตัวกว่านี้ครับพี่น้อง ที่ผมใส่ไว้มันผิดปกติคือว่า มันมีคนอ่าดึงหญ้าขึ้นครับสามสี่หลังฟังผลแล้วก็ เบ็ดเกี่ยวก่อเขา ห้อยเกี่ยวกับเขาวนอุ้ยปุ้ยแต่ว่าเบ็ด เบ็ดมันบ่บ่ก่อก่อเขาเห็นแต่ห้อยนะแล้วก็แบบ ดึงหญ้าขึ้นนะผมว่าปลดป่าแน่นอน ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะแบ่งๆกันไปกิน ผู้ใดมาคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ